เดชาย โอ้ยเดชายมาได้สิพาไปท่องเที่ยว มาได้สิพาไปท่องเที่ยว มาขึ้นรถแล่นเลี้ยวแล้วไปเที่ยวบ้านผือ บ้านผือมีของดีหลายอย่าง บ้านผือมีของดีหลายอย่าง
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีของดีอำเภอบ้านผือ และงานกาชาดอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 23 กุมภาพันธ์ 2567 กลางวัน ท่านจะได้พบกับศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอัตลักษณ์ท้องถิ่น และชมการแสดงโปงลางเต็มวง ชมการแสดงแสงสีเสียงชุดมหัศจรรย์ภูพระบาท และกลางคืนคอนเสิร์ตตี้ชัยณรงค์
สวัสดีครับ อยากถูกรักจากคุณเหลือเกิน แต่บังเอิญผมมันไม่พอ หน้าตาก็แค่นี้ ราศีเหมาะเป็นตัวสำรอง
24 กุมภาพันธ์ 2567 จะได้พบกับชมการแสดงโชว์ร้องสรพัญญะ การแสดงโปงลางเต็มวง ชมการแสดงจากกลุ่มไทยพวนบ้านผือ ชม
สาวไทยพวน ทำสวนทำนาทำไร่ เอาสลังร่างกายสู้ฟ้า หน้าหันเมืองต่ำ ฐานะเราจนยาก ถึงตากแดดฝนทนทำ เราบ่แม่นคนงามดังไผ บ่าวพี่ชายเลยเมิน คนเคยเอิ้นเคยเซิน ก็เลือนก็ลืมเราแล้ว
ชมการประกวดนางอุสาท้าวบารส วันสุดท้าย วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ท่านจะได้พบกับชมการแสดงดนตรีจากวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือ การประกวดส้มตำตำลีลา ชมการแสดงโปงลางเต็มวง ชมการประกวด To Be Number One
อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
ปิดท้ายรายการ ชมการแสดงจากศิลปินนักร้องเอิร์ธพิชิตพงษ์และฮันนี่ นิชาดา
แน่น้องสาวข้างนำคำนางหลงเจ้าแล้วมาเสียท่าเด็กแนวจะยิงแขวยิ้มใส่แม่นแฟนไผ่เมื่อถือใจคักแท้โอ้ยแค่บ่ไหวสร้างเป็นไทยแล้วแท้น้องคนสวยใจเลือดเธอเลือดเธอพาปานพญานาคสร้างน้อง มองแล้วยิ้มเฮ็ดใส่ตาพิมพ์ยิ้มเจ้ายิ้มใส่ผู้ยิ้มใส่แน่นางเอ้ยพื้นอยู่ถึงไปไม่สีวืนใส่ไตหาโปวดเวลาบัดย้ำเฮ็ดตะวันปั้นประหันจะใช้ให้ตายลงคาทีมาก
ขอลำซิงน้ำแน่จะก่อนก่อนกลับเมื่อนอนเมื่อนอนแล้วเตยให้น้องแน่จังหวะจังเสียให้ลำได้บ่นออยากสิขอนำหมอลำซ้ายตามสไตล์แบบนี้เด้อนางเด้อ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 เด้อเด้อเด้อนางเด้อ
งานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีให้เกียรติมาเป็นประธาน งานประจำปีของดีอำเภอบ้านผือ และงานกาชาดอำเภอบ้านผือประจำปี 2567 ณ ที่ว่าการอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี อย่าลืมอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับท่าน
เดชาย โอ้ยเดชายมาได้สิพาไปท่องเที่ยว มาได้สิพาไปท่องเที่ยว มาขึ้นรถลันเลี้ยวแล้วไปเที่ยวบ้านผือ บ้านผือมีของดีหลายอย่าง บ้านผือมีของดีหลายอย่าง
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีของดีอำเภอบ้านผือ และงานกาชาดอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567